ขอเลขนี่ ขอเลขนี่
เป็นไง เป็นไง วงสองเอา
เอาเดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อครับเด้อ เขาว่าล่ะ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิดไฟนะครับ เปิดไฟเนี่ย
ไปเลยครับ
ได้เลย
เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ
มาหลังเวทีพอครับผม
ไปไหนไม่หมดแล้ว หลายแล้ว อย่าหลังเวที อย่าไปหลังเวทีนะจ๊ะ
หลังเวทีครับ ครับผม
เบรกได้ไหมครับ
หลังเวที
ไป เดี๋ยวผมไปไกลๆ เขาให้ถ่ายอยู่ดอกเลย
ทำงานใช่อยู่กับไทยของนี้ของบุ้ยแบบก็มูของนี้ เลขขอนแก่นบ่
น้ำตาไหลผ่านสองคนแฟน
ยิ้มนะจ้า ยิ้มสวยๆ แม่ลูก
พันล้านเลยล้านเลยล่ะ คุยแบบไทยนะมึง ได้ยัง ได้ยัง ไป เอาไป สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วอาย
เดี๋ยวมาแล้วนี่นะจ้าล่ะ ไปแล้ว
รักษาทุกคน
พี่ สวัสดีค่ะ โอ้ย สาวขนาด
วันนี้
หันหน้าทางนี้นะคะ ไปอยู่ทางนี้ สวยมากค่ะ โอเคค่ะ
เวลาเกิบไปมาใส่
เอาเงาผู้ใด บ่แม่นเงาพี่หมอนนะเนี่ย
หลับแล้ว เรานอนหลับแล้ว
รถ
บ่ เราไปแล้ว เพิ่งจ้ะ
บ่
เพิ่งนอนอยู่ในรถ
เอา แล้วคือได้ลงคลิปก่อน
หืม ใส่รองเท้าบ่ได้
ใส่เกิบบ่ได้ โอ้
โอ๊ย ฟ้าวกับฟ้าว รองเท้ากับบ่เข้า โอ๊ย
จะไปซื้ออยู่มื้ออื่น
ใส่นี่ไปเที่ยวมันบ่
ช้อปปิ้งเบิด 10,000 มัน 11,000
คนมีตังค์เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ 99
99
คือหลายแท้
อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ข้าง ข้างแล้ว
อีกกล้องหนึ่งนะคะ เตรียมตัวนะคะ ไป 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 เออ เปลี่ยนท่าได้นะ อ่ะหนึ่งสองสาม เอาวิดีโอไปเลย mini heart
อืม อุ๋งอิ๋ง mini heart ไหม
เอาสองนิ้ว อ่ะสองนิ้วสองนิ้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs>
แม่ไปน้ำบ่
เพื่อนน่ะ
พ่อเอกบอกว่าไปทางนี้ก็ได้
เอา
แม่หน่อยพ่อเอกบอกว่าไปทางนี้
อะไรแม่บ่ไปอีหลีบ่
เพื่อนน่ะ
ไป
ไปไป
ไป ไป แล้วแม่สิไปนอนอยู่ไส เอ้าก็บ่ให้คำตอบหลาเลย
ไม่ก็จอดหลานเลยแต่เรียนแท้
บ่ให้คำตอบหลาเลย
ไอ้คำตอบแม่
อุ้ย คุณแม่ถามมาพึ่งก่อนว่าพึ่งไปขับรถไวป่ะ
จุดด่าก็ซะเนาะ
จุดยังเกาะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปจุดดักกันแล้ว จะเรียนตัวแท้
กินไม่ได้แล้วตั้งหามแล้ว โยกคางแล้ว
พ่อกินของหลานเราไม่กินให้พ่อแบบ
แต่มันที่โบออกคนเนี่ย
มันเสียด้วยรถยังไง
อัน น้องพี่นนท์ขี่รถมาแล้วก็
เล่นกัน ก็จะเหนื่อยนะ
บ่จะเอารถกระบะมาเพิ่งมันมาส่ง
เพื่อนละมา
พูดแล้วจะพ่อกันมือปิดฤดูกาล เราอย่ามันบ่แล้ว โทรคุยกันอยู่2 มื้อแล้วเราก็เลย บ่รู้จะคำอยู่เราก็เลยไปจ้า
ไปเบิ่งเองเลย ไปลูก
<laughs>
ไปบ่มือน่ะ ปิดวง เปิดวง
นี้เจอกันพัทยาสาย
อีกโดนเติบ
3ค่ะ เจ้ากินไปอย่างนี้ทะเลบ่
ป๊อปแป๊บก็สิไปอยู่ คุณลาตึง
โอ้ยหลานกินเอง อีกว่าเอาหางออกแล้วเอาสอบนี่ให้มันซะ เอาอันนี้แล้วซะ ใส่ อันนี้ลาเอามาใส่แล้วแต่ว่า เพื่อเอา
ไปทางนี้เหรอจ้ะ ทางนั้นหลังวางเต็มแล้ว
ไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย
พ่อแม่บ้านแล้วไปเฮ็ดงาน
เฮ้ย
มีกี่คนที่ยังไม่นอนเนี่ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ คนสวัสดีค่ะ คนนอนดึกเหมือนเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
สวัสดีค่ะ อาการมันเป็นยังไงเนาะ
แทบช็อกอุ๋งอิ๋งถึงทะเลน้ำยังไม่อาบ ฮะ โอ้ยเสียใจแล้วพออาบมือละสองหมื่นเทื่ออยู่
ไผ
ก็สายหนังอยู่นี่มึงนี่
เพิ่นฉายหนังใส่นั่นแหม
เออ
โอ้ย ว่าแม่นเพิ่นนั่งเบิ่งอีหยังบ่ได้เพิ่นฉายหนัง
อุ๋งอิ๋งกลับแล้ว อุ๋งอิ๋ง กลับแล้ว อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
เต็มเลยค่ะ
ขี่รถพ่วง
ป้า พูน
เป็นรถไฟไปหมดเลยไหม ไปเสมอเสมอรถไฟไหม
ยังได้ไปน้ำกัน บ่แม่นรับได้สามตื่นแล้วบ่พี่บี
เพิ่งมานอน
รับได้สาม
มานอนหลายรอบแล้ว อีหยังอ่ะ
อหย่าง
อีหยังอ่ะ
โอ้ย
กดหยุดแล้วเจ๊
เหลือง
อุ้ย
ไอ้ เขากำลัง
เมื่อคืนเนี่ยน่ะ
เขากำลังล้างทั่ว
ไปแล้วจ้า
ไปไป
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไป
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันอยู่ริมเลนะ
โอ้ย
ไม่นอน ไม่
ไม่นอนหรือนอนหรือ
เออวันนี้วันนี้วันนี้ก็วันนี้ อยากจะบริบาลน้ำเขาเนาะ ฮะ ฮะ หลับเลย
แล้วว่าภาษาเนี่ยภาษาเขมรไหม เจ้าฟังรู้เรื่องบ่